สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ อมตะนิทานสำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่องตบะกรรม ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่นิโครธารามเมืองกบิลพัสเย็นวันหนึ่ง เสด็จพุทธดำเนินมีภิกษุแวดล้อมเป็นบริวาร เสด็จพุทธดำเนินไปตามบริเวณนิโครธาราม มาถึงที่แห่งหนึ่งก็ทรงมีอาการยิ้มเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงยิ้มโดยไม่มีเหตุอันใดพระอานนท์พุทธอนุชาประคองอัญชลีทูลถามถึงเหตุที่ทรงยิ้มแย้มนั้น พระศาสดาได้ตรัสว่า อานนท์นานมาแล้วมีฤาษีท่านหนึ่ง ชื่อว่ากันหะ เคยอาศัยอยู่ณภูมิประเทศแห่งนี้ท่านเป็นผู้ได้ฌานแล้วก็รื่นรมอยู่ในฌาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าเรื่องโดยพิสดารดังนี้ ในอดีตกาลที่เมืองพาราณสีพราหมณ์คนหนึ่งมีทรัพย์แปดสิบโกฏได้แต่งงานแล้วก็หลายปีแต่ก็ไม่มีบุตรปรารถนาอยากได้บุตรจึงได้สมาทานศีลอธิษฐานขอให้มีบุตรต่อมาเขาก็ได้บุตรมีผิวที่ดำแต่รูปงาม เมื่อเจริญวัยแล้วบิดาได้ส่งไปศึกษาศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลาเรียนสำเร็จแล้วก็กลับมายังเมืองพาราณสีได้แต่งงานกับกุมาริกาผู้คู่ควรกัน เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้วกันหกุมารก็ได้ครองทรัพย์สินแทนบิดานั้นทั้งหมด วันหนึ่งกันหกุมารได้ตรวจเรือนคลังรัตนะทั้งหลาย ให้คนนำเอาแผ่นทองคำอันมีศิราจารึกชื่อของญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วมาพิจารณาในแผ่นทองคำนั้นได้จารึกไว้ว่า ทรัพย์จำนวนเท่าใดใครทำให้เกิดขึ้น รวมความว่าในสมัยของใครมีทรัพย์อยู่เท่าใดนั่นเอง และทรัพย์นั้นได้ตกทอดลงมาถึงบิดาของกันหกุมาร และบัดนี้ก็ได้ตกมาถึงตนเองแล้ว กันหกุมารพิจารณาแล้วเกิดความสลดใจว่าผู้ที่ทำให้ทรัพย์เกิดขึ้นได้นั้นได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วคงทิ้งแต่ทรัพย์สินอันมากมายนี้ไว้ให้ลูกหลานทรัพย์ยังปรากฏอยู่ แต่ผู้ทำทรัพย์ให้เกิดขึ้นนั้นหาปรากฏด้วยไม่ ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะถือเอาทรัพย์ไปได้เมื่อเวลาตายแล้วทรัพย์เป็นสิ่งที่ไม่มีสาระใดๆควรทำทรัพย์นี้ให้เป็นสาระด้วยการบริจาคทานร่างกายนี้ก็ไม่เป็นสาระเช่นกันเพราะเป็นที่อยู่ของสาธารณะแก่เชื้อโรคต่างๆมากมายซึ่งเกิดขึ้นมาในกาย การทำความดีมีคุณธรรมเป็นสาระชีวิตไม่เป็นสาระถ้าชีวิตนั้นไม่ประกอบด้วยคุณงามความดีไม่เห็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ด้วยเหตุนี้เองเราจะถือเอาสาระของโภคะด้วยการให้ทานคือเอาสาระของชีวิตด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีต่างๆเขาได้เข้าเฝ้าพระราชาได้ถวายบังคมลา เมื่อทรงอนุญาตได้แล้วเขากลับมาบ้านบำเพ็ญทานเป็นการใหญ่อยู่เป็นเวลาถึงเจ็ดวัน แต่ทรัพย์นั้นก็ไม่ได้หมดสิ้นไปเขาคิดว่า จะมีประโยชน์อะไรด้วยทรัพย์เหล่านี้เราจะบวชเมื่อความแก่ยังไม่ครอบงำจะดีกว่าและจะทำฌานและอภิญญาให้เกิดขึ้นเมื่อสิ้นชีพคงจะได้ไปสู่พรหมโลกเขาได้คิดดังนั้นแล้วก็เปิดประตูเรือนทุกประตู แล้วก็ได้ประกาศให้ประชาชนผู้ต้องการทรัพย์สินอันใดจงถือเอาทรัพย์สินอันนั้นไปด้วยเถิด ขณะที่มหาชนกำลังคร่ำครวญรำพันถึงอยู่นั่นเอง เขาออกจากเรือนเข้าสู่หิมวันตประเทศ บวชเป็นฤาษีมีความสันโดษมักน้อยอย่างยิ่ง เที่ยวแสวงหาสถานที่อันน่ารื่นรม และได้มาถึงภูมิภาคอันที่ตถาคตยืนอยู่ตรงนี้เวลานี้และตั้งใจอยู่นี่แหละ ดูก่อนอานนท์ กัณหดาบสนั้นถือวัดคือการอยู่ป่าเท่านั้นอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้บ้างอยู่กลางแจ้งบ้าง ถือวัดคือการไม่นอนบ้างนั่งหรือยืนหรือเดินเท่านั้นเมื่อต้องการหลับก็นั่งหลับเอา หรือถ้าจะนอนบ้างในบางคราวก็นอนบนพื้นดิน กินแต่ผักและผลไม้ ไม่กินของที่ปรุงแต่งหุงต้ม บริโภคอาหารเพียงวันละครั้งอยู่บนแผ่นดินทำตนประดุจดินน้ำไฟลม คือไม่ให้ความยินดีหรือยินร้ายครอบงำได้ ธรรมดาดินย่อมรับของที่สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างน้ำย่อมรองรับและชำระล้าง ของที่สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ลมก็เช่นเดียวกันย่อมพัดของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง แต่ความดีใจหรือเสียใจพอใจหรือไม่พอใจ หามีแก่ดินน้ำไฟลมนั้นไม่ฉันใด กัณหดาบสก็ทำใจอย่างนั้น ทำตนประดุจดินนั่นเอง กัณหดาบสเป็นผู้มักน้อยและสันโดษอย่างยิ่ง ไม่นานนักก็ได้ฌานและอภิญญาที่พึงประสงค์เพลิดเพลินอยู่ด้วยฌานและอภิญญาในที่นี้เองอาศัยต้นไม้นี้เมื่อมีผลก็กินผลมีดอกก็กินดอกมีใบก็กินใบแม้ไม่มีผลไม่มีดอกและก็ไม่มีใบแล้วก็กินเปลือกเมื่อเก็บผลไม้ก็ไม่ได้เลือกเลยว่าดีหรือไม่ดี นั่งอยู่ณที่ใดก็เอื้อมมือถึงผลไม้ใดก็กินผลไม้นั้น ได้มีเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ผู้หนึ่ง เห็นตบะและศิราจารวัตรของกัณหดาบสนั้นแล้วต้องการจะทดลองท่านจึงมาหาและกล่าวขึ้นว่าบุรุษนี้ดำจริงหนอบริโภคแต่โภชนะคือผลไม้ที่ดำอยู่ในภูมิภาคประเทศที่ดำเราไม่ชอบใจบุรุษนี้เลย ท่านดาบสทราบด้วยทิพจักษุว่า ผู้ที่ได้พูดนั้นเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่ จึงได้กล่าวตอบว่า คนผู้มีตบะไม่ชื่อว่าเป็นคนดำ คนที่มีแก่นมีสาระภายในชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ บาปมีอยู่ในคนใดคนนั้นแหละชื่อว่าเป็นคนดำ ต่อจากนั้นท่านดาบสก็ได้จำแนกบาปทางกายวาจาใจโดยพิสดารได้ติเตียนบาปแล้วก็สรรเสริญคุณธรรมมีศีลเป็นต้นเทพผู้มีศักย์ใหญ่นั้นได้ฟังธรรมกถาของท่านดาบสนั้นแล้ว เกิดความเบิกบานใจโสมนัสปรารถนาจะประทานพรแก่ท่าน จึงได้กล่าวขึ้นว่าที่ท่านกล่าวมานั้นเป็นสุภาษิตเป็นคำถูกต้องข้าพเจ้าต้องการให้พรแก่ท่าน ท่านปรารถนาในสิ่งอันใด ขอจงได้บอกด้วยเถิด กัณหดาบสนั้นได้ฟังคำของเทพผู้มีศักดิ์นั้นแล้ว รู้ด้วยญาณว่าเทพผู้นี้คิดว่าเราประพฤติพรหมจรรย์บำเพ็ญตบะเพื่อมุ่งหมายความเป็นเทพของเขา เราจะตัดความสงสัยของเขา จะขอรับพรสี่ประการนั่นก็คือ อย่าให้ความโกรธต่อผู้อื่นเกิดขึ้นแก่เรา อย่าให้เรามีโทสะต่อผู้ใดผู้หนึ่ง อย่าให้เราโลภทรัพย์สินของผู้อื่น อย่าให้ความรักเกิดขึ้นในใจของเรา คิดดังนี้แล้วก็ได้กล่าวขอพรสี่ประการนั้นดูก่อนท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ภิกษุผู้เล่าเรื่องนี้ได้กล่าวข้อความอันเป็นคติแทรกเข้ามาว่าคนธรรมดาเมื่อจะขอพรต่อผู้ใดผู้หนึ่งมักจะขอให้มีทรัพย์มียศมีกำลังมีความสุขและมีบริวารหรือมีอำนาจเหนือผู้อื่นเป็นต้น แต่วิสัยของท่านผู้เป็นบัณฑิตมุ่งหมายในการลดละกิเลสอันเป็นเหตุแห่งความยุ่งทั้งปวง ก็ขอพรเพื่อความไม่เกิดขึ้นแห่งกิเลส ซึ่งเป็นเรื่องแปลกกว่าปุถุชนคนธรรมดา เทพผู้มีศักดิ์ประสงค์จะทราบคุณและโทษของพรทั้งสี่ประการนั้นจึงได้กล่าวถามดาบสขึ้นว่าท่านเห็นโทษของความโกรธโทสะและความโลภและความรักอย่างไร จึงได้ขอพรดังนี้ท่านกัณหดาบสได้กล่าวต่อไปว่าความโกรธเกิดจากความไม่อดทนไม่อดกลั้น ทีแรกๆก็เกิดขึ้นบ่อยๆแต่ภายหลังเนี่ยจะค่อยๆเจริญขึ้น ความโกรธก่อให้เกิดความคับแค้นมากเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่พอใจความโกรธส่วนโทสะทำให้คนกล่าววาจาหยาบดูถูกดูหมิ่นกันทุบตีกันด้วยมือใช้ท่อนไม้และศาสตราประหัตประหารกันโทสะเกิดจากความโกรธเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่พอใจในโทสะด้วยความโลภก่อให้เกิดบาปอันชั่วหยาบเที่ยวปล้นคู เอาสิ่งของต่างๆของผู้อื่นทำของปลอมประกอบมีอุบายล่อลวงต่างๆความชั่วหยาบทั้งหลายมีอยู่ในความโลภเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ชอบใจความโลภส่วนเสน่หาคือความรักใคร่ติดพันนั้นเป็นกิเลสเครื่องผูกมัดรัดตรึงใจถ้านอนเนื่องหมักหมมอยู่นานก็จะทำให้เดือดร้อนอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ชอบใจความรักใคร่ผูกพัน เทพผู้มีศักดิ์นั้นได้ฟังคำของท่านดาบสแล้วก็กล่าวชมเชยว่าท่านดาบสกล่าวธรรมะได้เสมอด้วยพุทธลีลาขอท่านจงรับพรอย่างอื่นอีกเถิดพรที่ท่านขอดีแล้วข้าพเจ้ายินดีให้พรนั้นทุกประการ ท่านดาบสจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าขอพรคือขออย่าให้อาพาธเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยู่ป่าคนเดียวเป็นนิจจะเป็นความลำบากหาน้อยไม่ถ้าอาพาธที่แข็งกล้ารุนแรงเกิดขึ้นมันอาจจะทำอันตรายแก่ตบะของข้าพเจ้าได้ เทพผู้มีศักย์ใหญ่ชื่นชมว่า กัณหดาบสนี้ไม่รับพรที่เกี่ยวกับอามิตรหรือลาภสักการะใดๆเลย ขอรับแต่พรที่เกี่ยวกับตบะกรรม อันเป็นไปเพื่อเผาบาปทำลายกิเลสเท่านั้นจึงให้พรนั้นและขอร้องให้ท่านขอพรอื่นๆอีกท่านดาบสขอพรอีกข้อหนึ่งคือ ขออย่าให้ใจ วาจาและกายไปกระทบใคร คืออย่าทำให้ใครๆเดือดร้อนเพราะกายวาจาและใจของตนเทพผู้มีศักย์ใหญ่นั้นได้ประทานพรนั้นเช่นกันนอกจากนี้ยังได้บันดาลให้ต้นไม้ที่ดาบสอาศัยอยู่นั้นมีผลไม้ที่หอมหวานอร่อยตลอดกาลเป็นนิจแล้วได้ประคองอัญชลีนมัสการท่านดาบสแล้วไปสู่พิภพแห่งตนส่วนดาบสเป็นผู้ไม่เสื่อมจากฌานและอภิญญาเมื่อสิ้นชีพแล้วไปเกิดในพรหมโลกนี่คือเรื่องของตบะกรรม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ